สวัสดีค่ะเบญนิสสันค่ะวันนี้นะคะเบญมีนัดส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะเป็น Nissan Kicks e-Power รุ่น MY23 นะคะคันนี้เป็นรุ่น V สีเทาดำนะคะราคาอยู่ที่ 849,900 บาทนะคะสำหรับสีเทาดำเพิ่มค่าสีอยู่ที่ 5,000 บาทค่ะเบญพาไปชมรถกันนะคะ Nissan Kicks e-Power คันนี้นะคะเป็นรุ่น V ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้แล้วนะคะคันนี้มีกล้องรอบคันให้นะคะ360 องศาเลย แล้วก็ภายในของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ ล้อนะคะเป็นล้ออลลอย ขนาด 17 นิ้วนะคะ เป็นล้อสีทูโทนค่ะ มีไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะที่ด้านข้างให้ด้วยค่ะที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นติดตั้งกันสาดให้ลูกค้าแล้วนะคะ สำหรับฟิล์มนะคะฟิล์มคันนี้เป็นฟิล์มของ Hi-Kool นะคะเป็นฟิล์มเซรามิก ขนาดความเข้มรอบคันนะคะจะอยู่ที่ 60% ค่ะ ภายในนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Cruise Control ค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ แอร์ก็เป็น Air Auto แล้วค่ะ มีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะคะแล้วก็ Auto Brake Hold ค่ะ ผ้ายางนะคะเป็นให้เป็นผ้ายางกระดุมเข้ารูปรอบคันเลยนะคะแบบนี้ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะด้านหลังนะคะเบนก็ได้ทำการ ปรับนะคะ เบาะด้านหลังตรงนี้นะคะให้สามารถนั่งได้สบายมากขึ้นนะคะปรับเอนลงนะคะประมาณ10องศาเนาะ ด้านท้ายนะคะ ไฟก็จะเป็นไฟแบบ LED นะคะไฟท้าย ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ สำหรับด้านหลังตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้4จุดนะคะ คันนี้เป็นใส่ถาดท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถอันนี้เป็นอันเดิมนะคะก็เป็นทำการติดตั้งอันใหม่นะคะที่ขนาดใหญ่กว่าให้กับลูกค้าด้วยค่ะ เสาอากาศเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ Nissan Kicks e-Power นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบญได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0956429425 นะคะ อยากได้แบบไหนอยากจัดของแถมแบบไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ